สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ Toyota Innova Zenix ในประเทศไทย แน่นอนนะครับว่าก็มีการเปิดตัวถึง 2 รุ่นย่อยด้วยกัน แล้วมันต่างกันตรงไหนไปชมกันได้เลยครับ แน่นอนนะครับว่าจุดต่างคลาสสิกเลยนั่นก็คือหลังคาแบบ Panoramic Moonroof ซึ่งจะเป็นออปชันวัดใจกันว่าถ้าคุณมีออปชันนี้แสดงว่ารุ่นคุณนั้นเป็นตัวท็อปของแท้ เว้นเสียแต่ว่าถ้ารุ่นนั้นนะครับโตโยต้าใจป้ำหรือไม่ก็ค่ายไหนก็ตาม ให้มาแบบครบทุกรุ่น อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ ซึ่ง Innova Zenix ไม่ใช่แบบนั้นครับ ต้องตัวท็อปเท่านั้น จุดต่อมาอยู่ที่ภายในห้องโดยสารนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดานั้น ภายในก็จะมาเป็นแบบสีดำแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็จะมาพร้อมกับภายในสีดำตัดน้ำตาลที่ชื่อว่า Dark Chestnut ซึ่งก็ทำให้ตัวรถนั้นดูหรูหราขึ้นอีกระดับ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นตัวท็อปของ Innova ทั้ง Hycross และ Zenix ได้แบบนี้บ้านเรานั้นแน่นอนว่าก็ต้องได้ครับ ต่อมานะครับเบาะแถว 2 นั้นก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้านั่นก็คือ ปรับเอนแล้วก็ปรับที่รองขาเหมือนกับรถตู้หรูเลย แต่น่าเสียดายนะครับที่ยังคงเลื่อนด้วยมืออยู่ แต่ก็ถือว่าให้ประมาณนี้ก็หรูมากแล้วเนาะเพราะว่ารถบางรุ่นนะครับยังคงปรับมือล้วนๆก็มีเหมือนกันในราคาเท่านี้นะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดากระจกจะเป็นแบบก้านปรับปกติ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปกระจกมองหลังก็จะมาเป็นแบบตัดแสงออโต้ซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะดีใจกันแน่นอน จุดต่อมานะครับอยู่ที่แป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะครับ คราวนี้ก็จะให้ Paddle Shift ในรุ่นท็อปเท่านั้น อันที่จริงแล้วนะครับเครื่องยนต์ทั้งสองตัวนี้มันเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าในรุ่นท็อปนั้นก็จะมีการเพิ่มความเร้าใจในการเพิ่มโหมดบวกลบมาให้ก็ถือว่าเสริมความเร้าใจจากปกติอีกนิดนึงก็ถือว่าแก้ไขกันไปนะครับ และก็มาถึงออปชันสุดท้ายอย่างกล้องมองภาพรอบทิศทางที่คราวนี้ Toyota นั้นให้มาเหมือนกัน แต่ว่าให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น หลายคนที่อาจจะมองว่าโอ้โหเสียดายหรือเปล่าที่ให้มาแค่รุ่นท็อปมันก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับรุ่นนี้ก็จะมีออปชันอื่นๆที่จะมาชดเชยส่วนนี้ได้อยู่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันในภายหลังครับ แล้วก็มาถึงข่าวดีของลูกค้าชาวไทยครับที่ได้สัมผัสเครื่องยนต์ 2.0 Dynamic Force เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ โดยคราวนี้นะครับก็จะมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 152 แรงม้า แรงบิด 188 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ 113 แรงม้า แรงบิด 206 นิวตันเมตร ส่วน 2 ระบบรวมกันนั้นจะได้ถึง 186 แรงม้า แน่นอนนะครับว่าทุกคนอาจจะดีใจที่เครื่องยนต์ใหม่มาแล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือว่าไม่สามารถเติม E20 ได้นะครับ เท่ากับว่าน้ำมันที่รองรับสูงสุดคือ E10 นั่นเอง ก็ถือว่าแลกกันไปเนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในภายหลังก็จะมีการปรับปรุงหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับ ระบบส่งกำลังก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ eCVT พร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่ายนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,379,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ออปชั่น 6 รายการที่ได้กล่าวไป ราคาก็จะเพิ่มไปอีก100,000เป็น 1,479,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามทั้ง 2 รุ่นนั้นก็จะมีออปชั่นที่เหมือนกันนั่นก็คือ ไฟหน้าและไฟท้าย LED แบบเต็มคาราเบล แต่ด้านหน้ารู้สึกว่าจะเป็นแบบ multi-reflector แทนโปรเจคเตอร์นะ ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิด ซึ่งระบบเตะเปิดนั้นหลายคนอาจจะประทับใจกันดีใน Fortuner กับ Corolla Cross ซึ่งดีหรือไม่นั้นอันนี้แล้วแต่จะคิดนะ ภายในห้องโดยสารนั้นก็จะมาพบกับเครื่องเสียงขนาดจอ 10.1 นิ้ว แถมเป็นของ Toyota แท้ๆเลย ไม่ใช่แบบของ OEM เหมือนกับ Corolla Altis ที่ได้ปรับอุปกรณ์ไปก่อนหน้านี้ รวมถึงมาตรวัดจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว ภายในห้องโดยสารก็ได้เบาะ Captain Seat กันทั่วหน้า ส่วนระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็ให้เวอร์ชัน3.0 มา เป็นครั้งแรกของรถราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท ถ้าไม่นับ Toyota bZ4X นะสำหรับสีตัวถังนั้นมีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน นั่นก็คือสีขาว Platinum White Pearl สีดำ Altitude Black Mica สีเงิน Silver Metallic ซึ่งเป็นไม่กี่รุ่นที่ให้มา ซึ่งขณะที่ Toyota ประกอบในประเทศก็ให้สี Metal Steam มาแทนที่ และสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำเรียกว่า Dark Steel Mica อันนี้ก็จะเป็นสีใหม่ของรุ่นนี้เลย ใครที่สนใจสามารถไปชมได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ